สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องวัวบ้านๆนะคะ ก็ ทำความสะอาดสวนนะคะ แล้วก็ตัดหญ้าไนล์ที่ปลูก ไว้แปลงข้างๆสวนน่ะนะคะ ฝั่งนู้นก็ตัด แปลงเล็กๆนะคะ ก็ตัดสักซีกหนึ่งนิดๆนะคะ อันนี้ตัดข้างถนนนะคะ คุณตาก็แบกไปขึ้นรถกระบะนะคะ เพื่อที่จะไปให้วัวนะคะ แต่ที่จริงก็คือเราก็เลี้ยง ไร่ทุ่งปกตินะคะ แต่ว่า ก็วันนี้ทำความสะอาดสวนด้วยก็ได้หญ้าไปให้วัวด้วยนะคะ ทั้งเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะตัดเพิ่มหญ้าไนล์อีกนะคะ เพราะว่าหญ้าไนล์ก็เริ่ม สูงแล้วก็เริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งไว้ทำพันธุ์เนี่ยค่ะหญ้าไนล์ตรงนี้นะคะ ก็ตัดนิดนึงนะคะ อ่าอีกส่วนหนึ่งฟากด้านนู้นนะคะ ที่เขียวๆด้านนู้นเราจะเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็ท่านไหนที่ มีพื้นที่ว่างๆสักหนึ่งงานสองงานหรือห้าสิบตารางวายี่สิบสามสิบตารางวาหญ้าไนล์ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ ขยายพันธุ์ได้เร็ว อันนี้ก็จะมีทั้งหญ้าไนล์แล้วก็หญ้าธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ต่อแล้วนะคะ แปลงนี้ก็ จะ ถนอมไว้สำหรับเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งเราปลูกตอนแรกเราก็เตรียมดินไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้ก็ จะมีทั้งหญ้าธรรมชาติด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว จะ ขนไปให้วัวก่อนนะคะ ให้ได้กินด้วยแล้วก็เอาไว้ขยายพันธุ์ด้วยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาต ตัด หญ้าต่อก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้วัวนะคะ เดี๋ยวจะขนไปให้วัวที่คอกนะคะ ไปเอาหันมาทางพี่น้ำพี่ ไปแล้วค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ขนไปที่คอกเลยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะคอกวัวก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะ อ่าเนี่ยค่ะเห็นรถหญ้าแล้วนะคะ อันนี้ค่ะก็สามารถขับรถเข้ามาจอดเทียบบริเวณ ที่จะให้วัวกินได้เลยนะคะอ่าถอยมาเลยถอยมาก่อนไหมอ่านี่ค่ะวัวก็เตรียม
กินหญ้าเหรอเด็กๆไปนี่เดี๋ยวเอาหญ้าให้
เตรียมรอแล้วนะคะ อ่าเอาเร็วยกยกเลยยกให้เลยยกให้เลย
นี่ครับ กินหญ้าหน่อย
ก็วันนี้นะคะก็จะออกช่วงบ่ายเลยนะคะเพราะว่ามีหญ้าให้กินแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขากินหญ้าเสร็จนะคะก็จะปล่อยให้เขาไป อ่านอนใต้ร่มขี้เหล็กนะคะ เพราะว่าอยู่ในคอกนะคะก็ย่ำกับ กับขี้ของเขานะคะก็จะทำให้พวกแมลงวันเยอะนะคะก็ถ้าให้เขานอนข้างนอกที่ไม่มีขี้ ของเขาเนี่ย
แป๊บนึงนะดาวนะ
ก็ พวกแมลงรบกวนก็จะน้อยหน่อยนะคะ
พี่
เอาเร็ว
เอาเอาเอากูมากูมา
ตัว มามามาลงมาเร็ว
อ่ะตะลงตะลง
กินเลยวันนี้กินเลย
ตะลง
วันนี้บุฟเฟ่
วันนี้บุฟเฟ่ครับผมวันนี้ไม่ต้องออกไปเลี้ยงนะ
เอาวันนี้กินตอนออกเย็นทีเดียวนะลูก
ออกเย็นทีเดียวเลยนะ ออกเย็นทีเดียว
นะ
เอาหิวยากก็ไม่บอกเอามากินให้
เร็วเร็วลูกลูกกินหญ้าเร็ว
กินบุฟเฟ่นะกินบุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ก่อน
วันนี้บุฟเฟ่วันนี้เสิร์ฟฟรี ไม่มีค่าส่ง
นี่บริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
วันนี้ลูกค้าสั่งหญ้าแล้วก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ
ลูกอ่ะ
ไปเรียกค่ะ ไปดู
เร็ว
ดาวไม่กินเลย แม่ไม่กินเลย แม่ไม่กิน
ก็จะให้พอกินหมดก่อนนะคะยังไม่ให้ทั้งหมดทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าให้ทั้งหมดทีเดียวเดี๋ยวเขาจะ เหยียบทิ้งนะคะ ก็ให้ทีละนิด พอเริ่ม หญ้าบางๆลงเราก็เติมเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการ ให้หญ้าให้ฟางของให้วัวนะคะให้เขากินดีกินเกลี้ยงนะคะถ้าเราให้ ในจำนวนที่เยอะเลยทีเดียวเนี่ย เขาจะทำหกแล้วก็เหยียบทิ้งซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นการฝึกวัวไปในตัวนะคะ เอามา เอามาทางนี้ด้วยลูกมาดาว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วใครหิวบ้อนี่ แหมแย่งกันทำไมลูก อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันหญ้าเหมือนกันนั่นแหละ ค่ะนี่นะคะหญ้าไนล์นะคะที่ตอนนี้ก็ก็แก่พอสมควรนะคะแล้วก็จะมีหญ้า ธรรมชาติผสมด้วยนะคะ
เรียนนี้นะ
ตอนนี้เขาจะยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่เหมือนฟางนะคะเพราะว่าเขาคุ้นชินกับการกินฟางในช่วงเช้านะคะคุ้นเคยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้คุณตาให้ฟางน่าจะให้ไปหนึ่งก้อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็กระจายไว้ทุกฝั่ง ให้วัวได้ทานแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะส่วนเจ้าตัวผู้ตัวนี้ที่ ลุงผู้ใหญ่แกมาฝากเลี้ยงนะคะ ในที่เห็นยาม่วงๆอยู่ตรงนี้ก็คือ จมูกของเขานะคะเดิมทีเนี่ย ก็คือเจ้าของเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องของสายสะพายนะคะเนี่ยค่ะจนมันกัดกิน สายสะพายมันตึงมากจนทำให้จมูกของวัวเนี่ยแหว่งเลยนะคะแล้วก็เน่านะคะเปื่อย นะคะแล้วก็มารักษาให้นะคะเอาน้ำเกลือล้างแล้วก็พ่นด้วยยาม่วงให้นะคะก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ก็ฝาก เตือน ชาวเลี้ยงวัวเราทุกท่านนะคะบางทีเรื่องของอการใส่ใจเรื่องสนสะพายเรื่องสายสะพายต่างๆของวัวนะคะก็ควรที่จะหมั่นตรวจสอบหมั่นดูนะคะเพราะว่าถ้ามันตึงเกินไปเนี่ย มันจะไปรัดตรงบริเวณ จมูกวัวนะคะแล้วก็ทำให้จมูกแหว่งได้นะคะควรที่จะเลื่อนนะคะเลื่อน สายสะพายให้เขาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวไหนตึงตัวไหนหย่อนก็ ดู รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะก็เริ่มกินกันแล้วนะคะเพราะว่า ไม่คุ้นกับการที่ตัดหญ้าให้กินนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออิ่มฟางในช่วงเช้าแล้วนะคะแต่ว่าก็เสริมให้เขานิดหน่อยตรงนี้นะคะเรายังจะไม่ให้หมดทั้งรถเลยนะคะก็นู่นค่ะช่วงประมาณเที่ยงก็จะมาให้อีกทีนึงนะคะให้กินเสร็จแล้วก็เข้าร่มขี้เหล็กฝั่งด้านนู้นนะคะแล้วก็กินน้ำตามอัธยาศัยของเขาเลยนะคะช่วงเย็นคุณตาถึงจะเอาออกไปเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็ บริบทของหน้าแล้งนะคะใครที่มีหญ้าก็คือได้เปรียบนะคะอย่าไปหวังพึ่งหญ้าธรรมชาติเพราะว่าฝนทุกวันนี้ฤดูกาลมันเปลี่ยนมันเลื่อนนะคะมันก็ทำให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลบางพื้นที่เนี่ยไม่มีแม้แต่ฝนสักเม็ดเลยซึ่งวัวเนี่ย มีจำนวนเยอะทีนี้ไม่มีหญ้า ฟางก็ แทบจะไม่มีอย่างนี้นะคะฟางก็มีแบบจำกัดถ้าจะให้กินตลอดมันก็คง ไม่มีให้วัวกินในช่วงหน้าฝนนะคะ นี้ก็ลองดูนะคะหญ้าไนล์ถามว่าตอบโจทย์ดีไหมก็บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์มากเพราะว่าเขาขยายพันธุ์เร็วแล้วก็ทนไม่ว่าจะทนแล้งทนฝนนะคะทนแล้งทนฝนต่างๆนะคะเนี่ยค่ะก็เมื่อวานนะคะจากที่เราสนสะพายวัว สามตัวไปนะคะเนี่ยค่ะ เจ้าฝาแฝดนะคะ แล้วก็ ตัวเมียตัวนี้นะคะ ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เมื่อวานก็กินหญ้าปกตินะคะ กินหญ้าปกติ เดี๋ยวล็อตต่อไปก็จะเป็นล็อตนี้นะคะ ช่วงสักประมาณช่วงอีกสามเดือนก็ สนสะพายได้แล้วนะคะ ก็สนสะพายเป็นล็อตๆนะคะ ก็ท่านไหนที่ต้องการ คนสนสะพายนะคะ บริเวณ ในละแวกอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ สนใจแจ้งได้นะคะ ก็มี บริการออกไป สนสะพายให้ถึงที่นะคะ แต่ว่าต้องบริเวณ ในเมืองสุรินทร์นะคะ ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ในตัวเมืองนะคะ บริเวณละแวกนี้นะคะ ก็สามารถไปให้บริการได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าจะให้เราเตรียมให้ก็แจ้งได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่ต้องการสนสะพายวัวควายในพื้นที่ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนที่ อยากจะสนสะพายวัวนะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรก็แจ้งได้เราเตรียมอุปกรณ์ให้ครบเซตได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งสนสะพายไปเมื่อวานก็กินหญ้าปกติไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะคะ แต่บางเจ้านะคะเขาเขามาพูดให้ฟังอยู่ก็คือที่ไปน้องชายไป สนสะพายให้เขาเมื่อ เมื่อเดือนก่อนเขาบอกว่ามีอีกคนอ่ะมาสนสะพายให้ข้อเขานะคะวัวไม่กินหญ้าเป็นอาทิตย์เลยนะคะแล้วก็จมูกเปื่อยเน่าด้วยนะคะ ทีนี้ก็ก็เป็นเทคนิควิธีการเจาะจมูกของวัวแต่ละคนน่ะนะคะว่า วิธีการเขาจะเป็นยังไงนะคะส่วนส่วนเรื่องของหญ้าไนล์นะคะทุกคนถ้าท่านไหนที่มีพื้นที่ว่างๆก็อย่างที่ทางช่องบอกว่าพื้นที่นิดเดียวก็สามารถ ปลูกหญ้าไว้ให้วัวได้แล้วนะคะหญ้าไนล์เนี่ย ขยายพันธุ์เร็วแล้วก็ น้ำหนักดีนะคะบางทีเนี่ยแค่หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ย กินได้ตลอดเลยนะคะถ้าเราบริหารจัดการดีๆให้น้ำให้ปุ๋ย ตัด แล้วเอาน้ำลงพวกอ่าหว่านปุ๋ยอย่างเงี้ยนะคะแป๊บเดียวนะคะ ก็ ลองดูนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกนะคะสำหรับชาวเลี้ยงวัวอย่างเรานะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องมานั่งรดน้ำเติมปุ๋ยตลอดนะคะทีนี้เราก็ จะได้ได้เบาแรงลงนะคะในการเลี้ยงวัวนะคะโดยเฉพาะวัวราคาถูกแบบนี้อย่าไปลงทุนในการซื้อหัวอาหารอย่าไปลงทุนในการซื้อ อาหารเสริมต่างๆมาเลี้ยงวัวเลยนะคะเรามีวิธีการบริหารจัดการที่เขาเรียกได้ว่า เป็นวิธีการบริหารจัดการที่เราสามารถทำเองได้นะคะแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะด้วยนะคะที่บ้านก็จะช่วยกันแบบนี้นะคะทั้งตัดทั้ง ขนหญ้าอะไรต่างๆเอาให้วัวกินแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันการสนสะพายอะไรต่างๆ คืออันไหนที่ไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะได้ลดขั้นตอนการ เอ่อ ขั้นตอนการเพื่อที่จะได้ลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเราเอาเข้ามาสนสะพายแบบนี้นะคะ ก็ เขาก็คิดละตัวละสองร้อยนะคะ ค่าอุปกรณ์ต่างหากนะคะ แต่ถ้าแต่ที่คอกนะคะ ก็ไม่ได้คิด <laughs> ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้คิดราคาสูงขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าให้เราซื้ออุปกรณ์ให้ก็คิดเฉพาะค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าบริการนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออ่าชาวเลี้ยงวัวด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอิ่มฟางอยู่นะคะ แต่ตัวไหนที่เขายังไม่อิ่มเขาก็เดินกินตามอัธยาศัยของเขาเลย นะคะ นี่ก็คือ หนึ่งวันที่เราจัดการ วัวในหน้าแล้งนะคะวัวในหน้าแล้งแต่ถ้าวันไหนที่ ไม่มีหญ้าแบบนี้เราก็ เช้าเอาออกแต่เช้าเพื่อให้กินหญ้าเพราะว่าทำไมถึงเอาออกช่วงเช้า
มีมีเลื่อยบ่เถอะ
อ่ะ
เอามีเลื่อยบ่นี่ตัดต้นนี้ออกให้มันกินได้
อ่ะคุณยายคะขอสอบถามค่ะทำไมถึงเอาวัวออกกินเช้าเช้าเช้าเลยในช่วงหน้าแล้ง
หญ้ามันจะโดนน้ำค้างค่ะ พอได้กินได้มองเห็น อีกสายๆมาเขาก็จะเหี่ยวจนกัดไม่ถูกนู่นแหละ กินแต่เช้าแล้วก็มานอนกลางวัน
อืม
จากพอบ่ายสามสี่โมงเราก็ออกอีกประมาณทุ่มหนึ่งก็ตามอัธยาศัยประมาณทุ่มแหละเข้าคอก
อืมค่ะ
จะจะบริหารจัดการอยู่อย่างนี้ตลอด ถ้าเราว่างนอกจากจะไม่ว่างจริง ๆ ก็จะติดคอกกินฟางกินหญ้าไป
อืมค่ะ ก็หลักๆเลยก็คือพอช่วงช่วงหน้าแล้งเนี่ย
จ้ะ
หญ้าช่วงเช้ามันจะเขียวขจีกว่าใช่ไหมคะแล้ววัวเขาก็จะกินดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ๋อเนี่ยค่ะ ก็เขาเรียกได้ว่า ความรู้ของภูมิปัญญาชาวบ้านที่ โดน เขาเรียกว่าโดนปลูกฝังมานะคะแล้วก็เป็นความขยันของคนของคนแก่ด้วยนะคะที่แกต้องปรับคือวันไหนที่วัวไม่อิ่ม กระวนกระวายบ่นทั้งวันนะคะวัวไม่อิ่มนี่บ่นทั้งวัน นะคะ ทีนี้ถ้า วัวอิ่มนอนหลับเขาก็มีความสุขนะคะวัวมีความสุขตาคุณยายคนเลี้ยงก็มีความสุขไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะก็
ก็มีความสุข
เป็นวิถีของการเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านเรานะคะแต่ว่าเราก็มีพัฒนามีการพัฒนาที่ พัฒนาให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการบริหารจัดการที่เรียกได้ว่าผสมผสานทั้ง แบบโบราณแบบสมัยใหม่ทุกอย่างนะคะที่มันจะทำให้เราเลี้ยงวัวได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดก็นำมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวในคลิปถัดไปจะ นำในส่วนของคลิปของการถักเชือก สนสะพายนะคะมาให้ทุกท่านได้ชมเผื่อใครที่อยากจะฝึกทำเองนะคะแล้วก็ ลองฝึก สนสะพายเองนะคะเพราะว่าน้องชายก็ไม่ได้ไปเรียนมาจากไหนนะคะเห็นเขามา ไปจ้างคนอื่นเขามาสนสะพายให้แล้วก็ อ่า ไปจ้างเขามาสนสะพายให้ทีนี้น้องน้องชายก็เรียนคือสังเกตเอานะคะ พอสังเกตปุ๊บก็ครั้งถัดไปก็ลุยเองเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการ ลดรายจ่ายในคอกใน ในการเลี้ยงวัวให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ